ครับกับสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนนะครับเนาะมื้อนี้กับผม กาสิพาพี่พาน้องนะครับ พิสูจน์ดวงวิญญาณ <coughs> ซึ่งเพิ่นได้ล้มหายตายจากไปนะครับ เป็น เด็กน้อยวัยรุ่นนะครับเนาะเพิ่น ผูกคอตาย นะครับเพิ่นได้มาฝังไว้อยู่ป่าช้า ท้ายบ้าน นี่แหละครับ แต่ว่าคน <coughs> มาถงมาทา มาหากบหาปลาก็ได้มาพบ ก็ได้เห็นนะครับ เห็นเพิ่น ดวงวิญญาณเพิ่นนะครับนั่งเฝ้าหลุมเจ้าของอยู่ นะครับ ก็บ่รู้ว่าที่เท็จจริงจังได ผม ก็เลยสืบถามกับไทบ้านเพิ่นเบิ่งนะครับ เมื่อสืบถามแล้วผมก็เลยได้มีโอกาสลองเบิ่งนะครับพาพี่พาน้องไปเบิ่งพร้อมๆกัน มื้อนี้เป็นวันศีลพร้อมนะครับ มาคนเดียวคือเก่า ครับบ่เว้าหลายอย่าห่างปะพี่น้องลุยเบิ่งกันนะ ค่อนข้างเปรี้ยวอยู่นะครับ เงียบ เปรี้ยวเงียบ มื้อนี้วันพระใหญ่เนาะวันศีลใหญ่บ้านเฮา <laughs> ครับผม มาคนเดียวครับมื้อนี้คนเดียวคือเก่าครับ ลุยเดียว โอ้เสียงกบเสียงเขียด กลางทุ่งนาสนั่น กบเสียงเขียด พี่น้องเอ้ย นี่ก็ นี่ฮอดบริเวณปราสาทแล้วนะครับเด้อ ฮอดแล้ว ก็ค่อนข้างวังเวงครับพี่น้องลมโชยมา กลิ่นธูปกลิ่นเทียน หอมกลุ่มเลยครับมื้อนี้เอาเป็นหยังเป็นกันลุยครับลุย อ่ะ นี่ครับฮอดบริเวณแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ลมแหมว่างหันบ่ลม วันนี้เริ่มลมแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ เขาฮอดบริเวณแล้วทางเข้า หกอยู่เด้อพี่น้อง หกอยู่ค่อนข้างหกอยู่ โอ้ คือหอม กลิ่นธูปหวนๆแต่พี่น้อง ไฟผมมีปัญหาว่า บ่ได้ชาร์จไฟลืม ค่อนข้างหกพี่น้อง มาผู้เดียวนะครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อ ครับ โอ้ยพี่น้อง โอ้จนปวกขึ้น นี่ครับพี่น้อง มาหอดมาถึงหลุมเพิ่นละ ครับ หลุมเพิ่นแล้ว จนปวกขึ้นพี่น้องเอ้ย ได้4 ปีนี่แหละว่าท่าน ครับ อันนี้หลุมแรก นะครับ ขออนุญาตบาดคำปะเอาไปเบิ่งหลุมสองครับ หกที่สองพี่น้องเอ้ย ดูหลังก่อน ค่อนข้างเงียบพี่น้อง ป่าไม้หกนะ ค่อนข้างหกพี่น้อง ป่าสลับซับซ้อนเลย ป่าหก ป่าหกเลยครับพี่น้อง โอ้ หกครับพี่น้องหก ต้องเดินอย่างระวัง อ้าวพี่น้อง มาหอดมาถึง โอ้สุดยอดความหกนะ พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาพี่น้องได้มาพบมาฮอดแล้วครับหลุมที่สองหลุมที่ว่า เพิ่นผูกคอตายนะครับเนาะเนี่ย ยังแล้วพี่น้องทั้งคุ้มใหม่ คือขวคักขวคัก นี่ครับ เป็นหลุมที่สองว่างหันหลุม <coughs> ว่างหันก็เป็นหลุม มีแต่ตายโหงทั้งนั้นครับอยู่นี่ นะครับ รู้สึกว่า กินถูกหวนๆอยู่นี่พี่น้อง นี่ผมพาถ่ายให้พี่น้องได้เห็นคักๆเลยนะครับ หกนะครับเป็นป่าหกเลยนะครับด้านหลัง พี่น้อง นี่ครับ น้องเพิ่นเสียชีวิตได้ประมาณ3 หรือ 4 ปีว่าซั่นไทบ้านว่าเห็นนั่ง เหรียญนั่งหัวอยู่ยามเพิ่นมา อันนี้ก็ได้นะครับ เสียงหยังล่ะพี่น้อง เสียงหยัง <coughs> วันนี้วันพระสำหรับพี่น้อง สองหลุมสามหลุม หกเลยพี่น้อง ปราสาททั้งนั้นนะครับ วันนี้วันพระสนะ วันพระใหญ่ หกครับพี่น้อง <coughs> จากเสียงหมาเสียงหยังมาละ ยังพี่น้องครึ่งโน่ยัง เสียวเลยนะครับ <coughs> โอ้คอแห้งตัวอะไรพี่น้อง <coughs> ตัวอะไรครับ พี่น้องหก หกอีหลี ส่วนหลุมนี้จนปวกขึ้นพี่น้องเลยนี่ หลุมนี้เป็น นี่ กองนมกองหยังก็ยังอยู่นะครับ <coughs> หลุมนี้จนปวกขึ้นพี่น้องเลย อันนี้เป็น หลุมของ ได้ยินว่าเด็กน้อยผู้หญิงครับ <coughs> เสียชีวิต อุบัติเหตุคือกัน นี่ครับหลุมนี่ พาสำรวจคักๆเลย นี่ครับหลุมนี่ อันนี้ก็คือ น้อยใจแม่ น้อยใจแม่ก็เลยนะครับ หลักกันยังนี่เลย น้อยใจแม่ก็เลย จังได๋บ่ครับ ได้ยินประวัติเพิ่นเว้านะครับ น้อยใจแม่ก็เลย กินยาตายบ่ แม่นครับ กินยาตาย ยินว่าจั่งซั้น โอ้ กลิ่นธูปมาแฮงแท้พี่น้อง <coughs> เอา เดี๋ยวผมสิลองดับไฟเบิ่งนะครับ สิมีหยังบ่นะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย เสียงหมาเริ่มเห่าเริ่มหอนแล้วพี่น้อง มาคนเดียวคือเก่าครับ มื้อนี้วันพระครับ แม่นเงาหยังพี่น้อง เงาทั้งๆ เดี๋ยวผมเปิดไฟมันก่อน เห็นเงาอยู่หลุมนี่ว่างั้น เห็นเงาอยู่หลุมนี่ ลมนะครับ มันเอา เป็นลมติงหน่วยนายหน่วยนายเลยพี่น้อง ตอนผมมาบ่ลมเลย พอผมเริ่มถ่ายทำ เริ่มลม เริ่มชินชิว กลิ่นธูปแฮงๆพี่น้อง เริ่มลมมาแล้ว บางผมย่างมาเนี่ย ย่างก่อนที่เข้าป่าช้านี่บ่ลมบ่หยัง พอเข้ามา เริ่มมีอาการแล้วครับ <coughs> เริ่มมีอาการแล้วพี่น้อง ทางไปกับทางหกนะครับ อันนี้ก็เป็นทางที่เพิ่นยู้กันมาฝังพี่น้องเอ้ย ยู้กันเข้ามานี่แหละ มานี่ก็มาฝัง ฝังเดรดาษแถวนี้นะครับ ทางก็ค่อนข้างหกครับ ไปไสก็ต้องระวังครับผม ก็ครับ พี่น้อง ป่าช้าคักๆเลยเด้เนี่ย หก หกครับพี่น้อง หก <coughs> มาผู้เดียวครับมื้อนี้ สองหลุม พี่น้องเอ้ย เทิงกกไม้มีบ่ล่ะ วันพระซะด้วยนะพี่น้อง มื้อนี้มีลมมีกลิ่นธูปสนั่นเลย แต่ว่าเอา คันมีจริงก็ปรากฏให้เห็นนะลูก เอา ลองเบิ่งกันนะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งกันนะ โอ้ ขนคิงลุกครับพี่น้องเอ้ย สายหูสายตามันกันนะ นั่นผมส่องไปหลุมที่หลุมสุดท้ายนะครับ ที่พี่น้องเฮาเห็นดูๆ เห็นว่านั่งอยู่แถวนี้นะครับ เริ่มลมมาแล้วพี่น้อง ลมโชกบวกกับกลิ่นธูปเข้ามาอีกแล้ว เอา พี่น้อง ลม ลมกกไม้มีบ่ล่ะ ยืนเทอเลอนั่งเทอเลออยู่นี่ล่ะนะครับ นี่ทางผมเพิ่นมา ผมมาก็ได้นะครับ ทางผมมาก็เป็นจั่งซี้พี่น้อง เข้ามาป่าช้านะครับ เอา กะมื้อนี้ก็เจอแต่กลิ่นธูปกับสายลมเนาะครับเนาะ กะคิดว่าสิแม่นดวงวิญญาณเพิ่นเฮ็ดละ เพราะว่าผมมานี่ก็บ่มีลม พอมาฮอดเอาแล้ว แล้วเริ่มลมเลยนะครับ กะขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องที่ผู้เพิ่นที่เข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับ ขอให้พี่น้อง บ่ว่าทางใกล้ทางไกล ซุมุมซุไอซุมุมซุบ่อน ซุมุมซุแก่นะครับ บ่ว่าไทยว่าลาว ต่างประเทศในประเทศก็ได้นะครับ ผู้ใดเพิ่นเข้ามารับชมคลิปของผมนี่ก็ขอให้เพิ่นได้อยู่ดีมีแฮง มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขกายสำบายใจ อ้าว แค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ